มานี่ดูดู
มาเจอเจ้าถิ่น
เห็นไหม
เจ้าถิ่นเลย
หนูยืนเร็ว
เจ้าถิ่นหลบด้วย
ยืน ยืน
ปีนปีน
เฮ้ยอย่าไปบีบเตีย
เอาโมโมนี่นี่หนูมาดูฝั่งนี้ นี่หนูหนูดูหนูดู
โอ้ยเจ้าถิ่นหลบหน่อยครับ
ดูไปดูข้างๆลูก
นี่ไง มารีดู นี่นี่มารีดู
มามาดูตรงนี้ นี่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 
ว้า ว
พี่อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่นนี่
อุ้ยตัวนี้ท้อง
ว้าว
ไอ้อ้วนรู้ได้ไง
มันมีลูกมันด้วย
เก้าโม
อุ้ยนี่พี่อุ่นพี่อุ่นลูกลูก
นั่นโม
ควายลูกไม่ใช่มอลูกควาย
เจ้าถิ่นหลบหน่อย
อุ้ย
เยอะมาก
ลูกมันก็น่ารักแท้ล่ะ
ควาย
ไว้เด็กเนี่ย
ป้าเธอต้องยก
ควายน้อย
กล้องขึ้นดิ
ไว้ขยาย
ควายคอควายเข้านะ
หมดแล้วคร
นู่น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 ั
บ
เห็นไหมน่ารักไหม
อู้อู้ตัวนั้นน่ากลัวจังเลยนะโอ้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 มันมันชนตูดกันนั้น
นู่นนู่นดู ลูกควายลูกควาย
มันมันเบียดเลย
อย่าเบียดมันนะไอ้อ้วนโอ้ยข้างหลังมัน
นี่นี่ตัวนี้เป็นบ่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยชนแล้ว
อุ้ย
ไอตัวใหญ่มันเบียดมา รถเป็นรอยเลยเอาไป
โอ้ย
โอ้ยเขา
ไอ้เจ้า
โอ้
ไป
ถิ่น
ดู
เขา
ได้แล้ว
ดูไอ้ตัวนี้
อ้วนมาก